ดีครับคลิปนี้นะครับ ก็ มีโอกาสได้ขับ ไซโนทรัคนะครับผม ซึ่งเป็นเพลาเดียวนะครับแล้วก็รถสเปค เอ็น จี วี นะครับผมสเปคเหมือนของผมมาแหละเครื่องก็เหมือนของผมเกียร์ก็เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันตรงที่เพลาท้ายนะครับ เพลาท้ายตัวนี้มันจะเป็นเพลาเดียวนะครับยกล้อนะครับ ช่วงล่างมันจะคล้ายๆเหมือนพวกวันโวแกนเนียนะครับผม ก็หลังจากที่ได้ขับเที่ยวหนึ่งนะครับผม วิ่งจาก ธัญบุรีนะครับผมปทุมธานีไปที่ ลำพูนแล้วก็หางดง เชียงใหม่นะครับผม ผลปรากฏว่ามันก็ ขับดีครับ คือขับดีมากเลยแหละนะครับผม วิ่งทางเรียบๆทางไกลเนี่ย คือ คือเรียกว่าขับดีมากเลยนะครับผมดีกว่าสองเพลา นะครับแต่ว่าเวลาที่ ขึ้นเขาขึ้นดอยก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่ามันจะมีปัญหาตอนที่เวลาที่เราถอยแล้วก็ ตอนที่พื้นมันไม่เสมอนะครับผมมันจะเป็นเป็น ยังไงอ่ะบางทีเราถอยขึ้นเนินขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม จังหวะที่จะขึ้นเนินแรกๆอ่ะช่วงนั้นอ่ะอาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับผมอาจจะต้องใช้แรงส่งนิดนึงนะประมาณนั้นนะครับผม แต่ก็ถ้ามันขึ้นไม่ได้จริงๆมันก็สามารถที่จะโหลด โหลดล้อมันลงเอ้ยเอ้ยไม่ใช่โหลดล้อมันขึ้นได้นะครับผมก็คือยกล้อมันขึ้นหน่อยนึงให้มันลอยหน่อยนึง นะครับผมเพื่อที่จะให้ตัวล้อตรงกลางตรงนี้ มันกดลงพื้นหน่อยนิดนึงนะครับผมก็ สรุปโดยรวมแล้วผมว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหากับการใช้งานนะก็ถือว่าดีแล้วก็เวลาที่เราวิ่งรถเปล่าแล้วก็ยกเพลาวิ่งนะครับผม ระยะไกลๆเนี่ยผมว่ามันขับสบายนะครับผมมันขับนิ่ม แล้วก็ คือมันขับเบาพวงมาลัยก็เบา แล้วตัวรถก็เบานะครับผมแถมก็ มันก็รู้สึกว่ามันจะประหยัดกว่านะประหยัดกว่าของผมประมาณสัก ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะผมบอกว่าประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ได้อะนะครับผมประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ นะครับก็ถ้าเปรียบเทียบกันวิ่งกันระยะประมาณสักสองร้อยโลเนี่ยนะครับผมสองร้อยโลทางเรียบๆเลยนะ ถ้าคิดเป็นเงินความประหยัดเนี่ย นะผมที่แบบเห็นๆนะก็จะประมาณสัก สามสี่ร้อยได้นะสามสี่ร้อยได้แต่ว่าถ้า ขึ้นเขาขึ้นมอดันเขาดันมออย่างเงี้ยนะครับผม อาจจะแบบถ้าทางไม่เรียบหน่อยนะแบบว่ามีดันเขาดันมออะไรประมาณเนี้ย คือสองเพลาจะประหยัดกว่านะผมประหยัดกว่าแต่เพลาเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ มันก็กำลังก็ไม่ไม่ตกมากนะแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันกินกว่านะผมรู้สึกว่ามันกินกว่า นะก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นรถของหัวหน้าผมนะ พอดีรถผมรอต่อทะเบียนอยู่นะผมรถผมรอต่อทะเบียนอยู่รอต่อภาษีพรบอยู่นะ พอดีมันติดติดปัญหานิดนึงนะครับตรงที่ตรวจถังก๊าซเพราะว่าเดี๋ยวนี้ ตรวจถังก๊าซเราต้องไปตรวจที่ชลบุรีนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็เลยได้ ก็ของผมยังต่อทะเบียนไม่เสร็จก็เลย มาขับคันนี้รอนะครับผมพอดีคนขับคนนี้เขา เขาหยุดนะครับผมเพราะว่าช่วงปีใหม่เขาวิ่งงานเขาไม่ได้หยุดเลยนะก็เลย ก็เลยเอ่อพอดีผมว่างงานก็เลยขอเขาขับนะเขาก็เลยให้ขับนะผมผมก็เลยมีโอกาสได้ขับรถที่มันเป็นสเปคที่ผมอยากจะได้มานานมากเลยนะครับผมพอได้ขับแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมก็ยังอยากได้อยู่นะเพราะว่า ผมรู้สึกว่ามันประหยัดกว่านะผมมันประหยัดกว่ารถผมอะนะ รถผมเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเฟืองมาเป็นสิบเอ็ดสี่สามแล้วเป็นเฟืองเร็วแล้วก็จริงนะครับแต่ว่ามาเจอไอ้ตัวเนี้ยเร็วกว่าเยอะนะไม่ใช่เร็วกว่าเยอะคือเร็วกว่านิดนึง นะผมผมวิ่งแปดสิบรอบเครื่องผมอยู่ประมาณพันหกแต่ไอ้ตัวนี้วิ่งแปดสิบรอบเครื่องอยู่ประมาณพัน พันห้า นะครับผม พันห้า ประมาณนั้นนะครับผม ก็ต่างกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยรอบนะครับผมอ่าอ่าใช่หนึ่งร้อยรอบนะครับผมหนึ่งร้อยรอบต่อนาทีก็ประมาณนั้นนะฮะ แต่โดยรวมอ่ะเวลาที่แบบว่าเราจะเข้าสาขาหรือว่าเราจะเข้าในที่แคบหรืออะไรต่างๆเนี่ย อย่างที่ผมหมุนเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมผมรู้สึกว่ามันง่ายแล้วก็วงเลี้ยวมันแคบกว่านะผมมันอ่ามันมันมันสะดวกสบายตรงนี้มากเลยนะครับผมซึ่งผมชอบมากเพราะว่าวิ่งงานหน้าห้างเนี่ยวิ่งงานห้างเนี่ยหน้างานแคบๆเนี่ยมันจะเยอะมากมันแทบจะทุกสาขาแทบจะทุกที่นะครับผม นี่แหละประมาณนี้นะฮะ ถ้าเป็นสองเพลามันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับผมวงเลี้ยวมันจะไม่ค่อยมันมันจะไม่ค่อยแคบนะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงนะครับผมก็ เล่าสู่กันฟังประมาณนี้นะครับผมเปรียบเทียบนะครับผมระหว่างสองเพลากับเพลาอ่าเพลาเดียวนะ มันจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะก็สรุปแล้วนะครับผมสรุปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเพลาเดียวหรือสองเพลานะสำหรับผมนะ คือข้อดีมันแตกต่างกันนิดเดียวแล้วก็ข้อเสียมันก็แตกต่างกันไม่มากนะครับผม สำหรับใครที่วิ่งงานเบาก็อาจจะตัวนี้คืองานแบบเบาไม่เกินสัก ไม่เกินสี่สิบห้าตันอ่ะหรือไม่ถึงขนาดนั้นไม่เกินสามสิบตันอ่ะไม่เกินสามสิบห้าตันอ่ะผมว่าโอเคเลยตัวนี้ตอบโจทย์มากนะผม คือตัวนี้คือตอบโจทย์มากเลยสำหรับผมคิดว่านะผมคิดว่านะแล้วก็หน้างานที่แคบๆนะผมเอ่อผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์นะผม แล้วก็วิ่งหลังถนนอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยผมคิดว่านะ เท่าที่ลองขับมาเที่ยวหนึ่งเต็มๆนะครับผมระยะทางพันกว่ากิโลนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แต่สองเพลาเนี่ยคือ ข้อดีของมันคือช่วงล่างของมันเนี่ย มันจะแข็งโป๊กเลยนะผมมันจะแข็งแบบ คือไม่มีการโยนเวลาเข้าโค้งไม่มีการเหวี่ยงไม่มีการ คือไม่มีอาการแบบว่าไม่มีอาการแบบว่าทำให้เราหวาดเสียวเออรถสองเพลามันจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่เราลดหนักแล้วเวลาเราลงเขาลงอะไรเนี่ยแล้วเวลาโยนเข้า โค้งอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นใจนะมันไม่ค่อยมั่นใจยิ่งฝนตกเนี่ย ถ้าถ้าถ้าฝนตกลงมาด้วยเนี่ยผมคิดว่า น่าจะนะผมน่าจะไม่ค่อยดีเลยนะผมน่าจะไม่ค่อยดีเลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าถ้ารถเปล่าไม่เป็นไรนะผมถ้ารถเปล่าไม่เป็นไรแต่ถ้ารถหนักนี่คือ เวลา ที่เราเข้าโค้งแรงๆหรือว่าอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่มั่นใจเหมือนรถสองเพลา นะครับ พี่เขาก็มาตัดหางนะครับผม โอเคคลิปนี้ก็เดี๋ยวถ้าผมพูดตกหล่นอะไรไปก็ถามกันเข้ามานะเดี๋ยวผมจะ ทำให้นะครับผมอ่าถ้ามีโอกาสได้ทำนะครับผมโอเคก็สรุปแล้วนะครับผมระหว่างระหว่างรถสองเพลากับเพลาเดียวนะครับผมไซโนทรัคเหมือนกันเครื่องเหมือนกันเครื่องแรงเท่ากันแล้วก็เป็นสิบเกียร์เหมือนกันนะครับผมทุกอย่างเหมือนกันหมดยกเว้นที่เพลาท้ายอย่างเดียวนะครับผมอันนี้ก็เป็น ก๊าซก็แปดถังสเปคเดียวกันกับของผมเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมไป ผมเอาขาช้างลงแล้วนะแล้วก็ดึงสลักแล้วด้วยแต่ว่า ไม่ได้เอาสายไฟออกนะครับเดี๋ยวเอาสายไฟออกแป๊บหนึ่งนะครับผม ให้ดูทรงอีกนิดนึงนะครับอันนี้ตัดตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเอารถไปจอดที่ลานนะครับแล้วก็คืนกุญแจให้กับคนเก่าเขานะครับ โอเคมันก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ ให้ดูใกล้ๆนะครับ เพลามันก็จะเหมือน อ่าพวก วอลโว่อะไรพวกนี้นะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย พอพอเรายกไอ้ตัวนี้มันก็จะดันดันให้แหนบมันลงไปข้างล่างแล้วล้อตัวนี้ก็จะยกขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ว่า ประมาณนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนครับมันใช้ไฮดรอลิกยกครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน โอเคครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา เอารถไปจอดที่ลานนะครับ แอร์เย็นมากนะครับคันนี้ แอร์เย็นมากนะ เปิดอันนี้เปิดแอร์แค่เกียร์สองนะ ยี่สิบเก้า แต่ว่าถ้าเปิดแรงก็ได้นะ แล้วก็ลดอุณหภูมิก็ลดลดได้อีกนะแต่ว่าอันนี้ผม เปิดน้ำยาแค่นิดเดียวนะหนาวมากนะครับ นี่ตอนกลางวันนะครับ กลางวันตอน ตอนนี้น่าจะ บ่ายสามนะครับบ่ายสาม โอเคผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียง เท่านี้นะครับผมก็ สำหรับรถที่มารีวิวให้ จะเรียกว่าอะไรล่ะรีวิวหรืออะไรอ่ะนะครับผมก็ ถ่ายให้ดูนะครับผมใช้คำว่าถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับผมไม่ไม่อยากใช้คำว่ารีวิวเพราะว่าผมไม่รู้ว่าคำว่ารีวิวผมยังเข้าใจมันไม่ไม่ลึกซึ้งแล้วก็ การรีวิวเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมีความรู้เยอะๆหรือเปล่านะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยก็ แค่ได้ลองขับแค่ได้มีประสบการณ์แล้วก็อยากจะมา เล่าอรรถรสในการขับขี่ นะครับผมให้ฟังเฉยๆว่ามันแตกต่างกันยังไงระหว่างรถเพลาเดียวกับรถสองเพลานะครับผม แต่เป็นในยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันสเปคเกียร์เครื่องทุกอย่างเหมือนกันนะครับผมว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับผมผมเคยขับมาตั้งแต่อ่ามันเป็นแปดสามเก้านะครับผมเฟืองท้ายแปดสามเก้า แปดสามเก้าถามว่าใช้ดีไหมมันใช้ดีความแตกต่างมันต่างกันไปอีกแบบนะครับผมแล้วก็สิบเอ็ดสี่สามเนี่ยถามว่ามันความแตกต่างมันมัน มันดีไปอีกแบบหนึ่งไหม มันก็ความแตกต่างมันก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมความแตกต่างความดี อ่า ความยังไงคือมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่แตกต่างกัน มันแล้วแต่หน้างานของเรานะว่าหน้างานของเราจะใช้รถแบบไหนนะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะฮะแต่ว่า ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยคือมันถามว่ารถเนี่ย มันมีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียทั้งหมดแหละไม่ว่ารถรุ่นไม่ว่าจะเป็นวอลโว่หรืออีซูซุ ฮีโน่หรืออะไรก็ตามแต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันนะผมเวลาที่เราจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งไม่ใช่ว่าเห็นมันเป็นรถแล้วเราจะไปซื้อเลยเนี่ย มันอาจจะซื้อมาแล้วเนี่ยมันอาจจะวิ่งงานได้แต่ว่ามันอาจจะต้นทุนต้นทุนของเราเนี่ยมันอาจจะสูงขึ้นเพราะว่ามันรถมันไม่เหมาะกับหน้างานนะครับผมมันก็อาจจะ ประมาณนั้นนะครับผมก็ อ่าก็อ่านี่แหละครับหาข้อมูลอย่างที่ผมถ่ายลง YouTube อะไรให้ดูงี้ก็ ก็ลองหาข้อมูลแล้วก็ดูดูไปมั่งเออเฮ้ยมันจริงว่ะเอ้ยมันไม่จริงว่ะอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะพิมพ์มาแล้วก็พูดคุยกันได้ตอบโต้กันได้นะครับผมมา มาคุยกันได้ครับมาติชมได้นะครับผมส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความรู้หรือมีอะไรที่ พิเศษกว่าคนอื่นนะครับผมก็แค่คนหนึ่งที่ได้อยู่จุดนี้แล้วก็ได้ลองในสิ่งที่บางคนเขาไม่ได้ลองบางคนเขาไม่ได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยก็มาบอกเล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปจริงๆแล้วนะครับผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับขอโทษจริงๆที่พูดเยอะนะครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับคลิปนี้